ช่องนี้นะครับ
เรียบร้อยครับ
Newอ๊อดจัมนะ
โอ้หลุดเหรอ
กาดบ่แตก เพื่อนกาดอหย่างนี้
กัดตัวมันล่มเลยอะ ตัวเริ่มเลย ตัวลอยเลย
กาดไม่แตก
โดน
อ้าวโดนลงชัยก็โดนครับน้ารงค์ก็โดนครับ
<laughs> ครับตีไปไม้เดียว รู้เรื่องเลยครับปลาช่อนนะครับ อุ้ยโดน
แกแล้วลง
ขอบปากนิดเดียวเดี๋ยว gripper ดีกว่านะ
แป๊บเดียวก็โดนนะครับน้ารงค์
ไม้เดียวนะครับรู้เรื่องเลยครับ <laughs> กัดเป็น Newอ๊อดจัมนะครับสีเขียวครับตัวนี้ นี่ครับปลาช่อน ไซส์สวยเลยครับเป็น หมายคลองนะครับแมคโครขุดช่องตรงนี้นะครับฝั่งนู้นจะเป็นพวกผักบุ้งนะครับตรงริมถนนนะครับ
กาดอหย่าง
รู้เรื่องครับ Newอ๊อดจัมสีเขียว ครับสายอ้วนๆครับฝากไปด้วยครับ อ๊อดจัมสายผีที่น้ำดังนะครับบายนะเป็นหนึ่ง สุดยอดมากครับผม